อายุเยอะขึ้นใช่ว่าความสุขจะเติบโตตาม และการเป็นผู้ใหญ่ใช่ว่าจะง่าย สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ AE Library Podcast นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสรุปหนังสือที่มีชื่อว่า พักให้ไหวค่อยไปต่อ เขียนโดยคุณนีน่ากิมครับ ในหนังสือเล่มนี้ เขาได้บอกเอาไว้ว่าครับ กว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ ชีวิตของเราต้องผ่านช่วงเวลาเหนื่อยล้ามากมายครับ และแทบไม่มีช่องว่างให้เราอ่อนแอ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพักบ้าง แล้วค่อยไปต่อครับ มันโอเคที่จะใช้ชีวิตไปวันๆบ้างครับ เส้นทางของชีวิตเรามักจะไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างเสมอไป ชีวิตชีวิตของเราที่ต้องคอยโฟกัสแต่สัญญาณไฟจราจรครับ อาจจะพลาดที่จะมองท้องฟ้าที่งดงามได้ เราควรหัดเพลิดเพลินกับสิ่งรอบข้าง จงสร้างพื้นที่ของเรา พื้นที่ที่ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคาดหวังอะไร จึงไม่เกิดความผิดหวังอะไร ความรักเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะการเริ่มต้นใหม่ครับ อย่ากลัวครับ อย่ากลัว อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ครับ เราจำเป็นต้องมีความรักเสมอไปหรือ บางทีเราก็ควรรักษาระยะห่างความสัมพันธ์ของเราที่เหมาะสมไว้บ้าง ใจคนเรามักเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและแสนอ่อนไหว เราควรเลิกคาดหวังว่าเราจะต้องสมบูรณ์ทุกอย่างครับ แล้วเราเข้าใจว่าชีวิตเราที่ไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ คือตัวเราที่สมบูรณ์แบบ ยิ่งเราดิ้นรนอยากมีความสุข ความสุขก็จะยิ่งห่างไกล ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดครับ ค้นหาทางสายกลางที่พอดีครับ ให้เหมาะกับตัวเอง เราได้ใช้ชีวิตค่อยๆเดินดูแลสุขภาพกายของเราไปพร้อมๆกัน เราวิ่งไล่ตามความสุขของคนอื่นจนหลงคิดว่าความสุขนั้นเป็นความสุขของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องดีที่สุดครับ ค้นหา ค้นหาสิ่งที่เรามีความสุขกันเถอะครับ เราใช้ชีวิตโดยกัดกินเวลาไปทีละเล็กทีละน้อย เปลี่ยนจากคนที่คอยแต่กดดันตัวเองครับ เป็นคนที่หมั่นชมเชยตัวเองให้เต็มที่ครับ พูด พูดกับตัวเองครับ ฉันเจ๋งที่สุด ฉันทำดีมากแล้ว เก่งมากแล้วนะ เพื่อนๆ อย่ากดดันตัวเองนะครับ ให้มาก หันมา หันมาชื่นชมตัวเองบ้าง ให้บอกกับตัวเองว่าเก่งมากแล้วนะ แต่นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะครับ แต่มันคือการรักตัวเอง เวลาที่เราขี้เกียจครับ เราอย่ารู้สึกผิดกับตัวเอง ความรู้สึกผิดนี้ครับ เหมือนโซ่ตรวนที่ยึดข้อเท้าของเราเอาไว้ เราลองหยุดขี้เกียจบ้างก็ได้นะครับ จงใช้ชีวิตในรูปแบบตัวเองครับ ใช้ชีวิตให้สมบูรณ์ ให้สมกับเป็นตัวเอง อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น เราทุกคนล้วนแตกต่างกัน ไม่มีใครเหมือนกัน สิ่งนี้ทุกคนล้วนรู้ดี แต่เรามักหลงลืมมันทุกที ชีวิตคือโจทย์ปัญหาที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ โจทย์เก่าผ่านไป โจทย์ใหม่ก็เข้ามา เราหนีมันไม่พ้นหรอกครับ ในวันที่เราเหนื่อยล้า ไม่มียาอะไรจะดีไปกว่า แค่มีใครสักคนรับฟัง รับฟังเราพูดว่าวันนี้เหนื่อยสุดๆเลย ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น เราลองตะโกนออกมาว่า ฉันจะผ่านมัน ฉันจะผ่านมันไปให้ได้ ฉันต้องทำได้ มันต้องผ่านไปได้ด้วยดี แน่นอน เราลองมองโลกในมุมกลับบ้างครับ มันอาจจะเจอสิ่งที่แตกต่างจากเดิมก็ได้ แล้วอาจจะสวยงามกว่าเดิม บางทีเราก็เจ็บปวดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ อย่างกับชีวิตที่มีอยู่ได้ด้วยความเจ็บปวด เราอย่าคาดหวังเยอะครับ จะได้ไม่เจ็บเยอะ เพราะยิ่งคาดหวังเยอะครับ ยิ่งกลายเป็นบาดแผลลึก อย่ากลัวที่จะพูดว่า ฉันขอโทษ กับเรื่องที่ควรขอโทษครับ จงกล้าหาญที่จะพูดมัน เมื่ออายุของเราครับเยอะขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเฉยชาไปกับทุกสิ่งมากขึ้น และเวลากลับเดินเร็วขึ้นมากเช่นกันครับ เราล้วนกำลังวิ่งไปสู่จุดจบ พวกเราไม่อาจคงอยู่ชั่วนิรันดร์ นี่คือความจริงครับ นี่ก็คือความจริง การสูญเสียทำให้เรารู้จักรักและขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆและเรา จะตระหนักว่าอย่ารอช้าที่จะทำสิ่งที่ชอบและ สิ่งที่เราอยากทำ เราจงรัก และมีความสุขตั้งแต่วันนี้ครับ เมื่อวันที่สูญเสียมาถึงจะได้ไม่รู้สึกเสียใจภายหลัง ไม่ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกตัวเองเอาไว้ก็ได้นะครับ พอยอมรับตัวเอง เศร้าจิตใจก็จะรู้สึกดีขึ้นทันทีครับ เรื่องที่ไม่ชอบแต่ต้องทำมันเยอะกว่า เรื่องที่ชอบแต่ไม่ต้องทำก็ได้เสมอไป ใช้เวลากับคนอื่นที่รักเราครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันไหน จะไม่มีพวกเขาให้รัก บางที บางทีเราอยากเศร้าไม่ได้เพราะรู้สึกเศร้า แต่เศร้าเพราะอยากเศร้าแค่นั้นเองครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าชีวิตเราในปัจจุบัน อาจจะเป็นชีวิตที่ใครสักคน อยากมีก็เป็นไปได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนื้อหาดีๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับ